มาแล้วจ้าทุกคน เวลานี้ก็เป็นเวลาเช้ามากๆเลยทุกคนลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีนะคะ ซึ่งนัดกันตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะคะ ลูกค้าจองไว้ก่อนแล้วก็ <coughs> ได้เข้ามาปลายเดือนนี้นะคะ ก็มาตรงต่อเวลาเนาะ ก่อนเวลาด้วยครึ่งชั่วโมงดีมากๆเลยค่ะ ช่างเจี๊ยบก็จะได้ทำงานเสร็จไวๆเนาะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประเมินงานเสร็จแล้วก็ช่างเจี๊ยบจะไม่เคยนั่งเท่ากับลูกค้านะคะ ช่างเจี๊ยบจะนั่งพื้นแบบนี้ค่ะ เกือบทุกๆเคสก็คือช่างเจี๊ยบจะอธิบายงานโดยนั่งกับพื้น เพราะช่างเจี๊ยบไม่ชอบแบบทำตัวเทียบเท่ากับลูกค้านะคะ พอลูกค้านำเงินมาให้เนาะแล้วช่างเจี๊ยบก็แลกกับผลงานดีๆไปนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลาอธิบายงานนะคะ ให้ลูกค้าเลือกว่างานที่ลูกค้าอยากได้นะคะ จะเป็นงานแบบไหนที่ลูกค้าชอบจริงๆ ดูมาอย่างไงกับช่องของช่างเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ช่างเจี๊ยบก็ทำงานเสร็จไปใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงทุกคน ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จแล้วได้ถ่ายรูปคู่ลูกค้าด้วยขอบคุณมาก